โอเค สวัสดีค่ะน้องโฮม
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่หมีรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ช่วงนี้งานยุ่งนิดนึง ยุ่งตั้งแต่ช่วงตรุษจีน
ตรุษจีนครับ
ลูกค้าแลกเงินค่อนข้างเยอะนะคะ
ยังเยอะมากใช่
ได้ เนาะ ก็ก่อนอื่นก็ชมเชยก่อนว่า หาบัตรเครดิตเดือนนี้ได้2ใบแล้ว
ใช่ครับ
เนาะ2ใบแล้วก็พยายามต่อไป พยายามทำให้ได้ตามเป้าหมายที่สาขามอบหมายให้ว่าเดือนหนึ่งต้องทำกี่บัตรนะคะ
ได้
เพราะเราจะได้คะแนนจากตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องดูน้องใหม่ CSO ที่มาเริ่มงานด้วย
ใช่ครับ
นั่งคู่กัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็เรียกพี่ๆ อย่าตัดสินใจเองนะคะ
ครับ
อะไรไม่มั่นใจให้เรียกพี่ๆไว้ก่อนเนาะ แล้วก็คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องภาษาบริการ น้องโฮมเป็นน้องใหม่
ครับ
เป็น CSO เนี่ยมีหน้าที่หลักในการขอ NPS ของลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นภาษาบริการ เราต้องพูดให้ชัดเจนตามมาตรฐานที่เคยโค้ชไปแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้พี่จะมาคุยกับน้องโฮมเรื่อง Bar Readiness นะ อันนี้คืออาจจะเคยรู้จักมาละ แต่พี่ก็ยังไม่ได้เคยมาย้ำว่า Bar Readiness เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้พี่หมีก็จะเล่าให้ฟังว่า Bar Readiness เนี่ยมีทั้งหมด 6 หัวข้อ หัวข้อที่1เนี่ย มีความพร้อมก่อนเปิดบริการก็คือเราจะใช้เวลาในการ Morning Brief เนี่ย 10 นาที ถ้าไม่ถึง 10 นาทีก็ไม่ได้
ครับ
ถ้าเกิน 10 นาทีก็ไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้กล้อง CCTV นะ เขาจะดูว่าเราอะ Morning Brief เนี่ยใช้เวลาไม่น้อยกว่า 10 นาที แล้วก็เลิกประชุมก่อนเปิดสาขาไม่น้อยกว่า 5 นาที เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้บริการลูกค้าก็คือ 8:25 เนี่ย น้องโฮมจะต้องนั่งประจำที่แล้วนะคะ แล้วก็นั่งให้มันสัก 10 นาทีกว่าก่อนค่อยที่จะลุกไปทำอื่นๆนะคะ นั่งเตรียมเพื่อรอรับบริการลูกค้า แล้วก็ข้อที่2คือเรื่องการแต่งกายด้วยชุดยูนิฟอร์มที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องใส่สูทเสื้อผ้าหน้าผมสะอาดเรียบร้อยนะคะ ใส่รองเท้าคัชชูติดบัตรพนักงาน แล้วก็มารยาทในการให้บริการเราต้องทำไมคะ ไหว้ลูกค้าทั้งไปและกลับ
นอบน้อมใช่
ทั้งไปและกลับนะคะ แล้วก็ข้อที่3 เคาน์เตอร์ให้บริการ มันจะมีเรื่อง Data Privacy โต๊ะของผู้ให้บริการจะต้องไม่มีเอกสารสำคัญของลูกค้าวางอยู่นะคะ เขาจะจับเวลาไม่เกิน 5 นาที เราอาจจะติดธุระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แนะนำว่าเราควรจะคว่ำไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ความหมายครับ
แต่ถ้าในทางที่ดีเราควรจะต้องเคลียร์ให้สะอาด เพราะอันนี้มันเป็น Data Privacy ส่วนข้อที่4 โถงบริการต้องสะอาดไม่มีขยะในพื้นที่ แล้วก็จัดวางโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดเวลาเนาะ แล้วก็พื้นที่สะอาดไม่มีขยะที่บางทีโฮมลุกไปกินข้าวพี่จะบอกโฮมหันเก้าอี้
เก็บให้เรียบร้อย
เข้าเก็บให้เรียบร้อยนะแล้วก็ข้อที่5เคาน์เตอร์พื้นที่ให้บริการโต๊ะปฏิบัติงานมีการจัดวางอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานอย่างเป็นระเบียบเก้าอี้พนักพิงไม่มีสิ่งของพาดหรือแขวน บริเวณหลังเคาน์เตอร์ให้บริการต้องมีการจัดวางเอกสารจัดเก็บให้เรียบร้อย โฮมไม่เอาสูทไปพาดที่เก้าอี้ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะไม่ได้เพราะว่ากล้องจับนะอันนี้มันถือว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่จะมาเอาของมาไว้หรืออะไรนะคะส่วนข้อที่6อันนี้สำคัญมากเลยข้อที่6เนี่ยการปิดล็อกประตูก่อนทำการและหลังปิดทำการ ช่วงก่อนเปิดทำการเข้าออกเนี่ยพนักงานต้องมีปิดล็อกกุญแจทุกครั้ง และเราก็จะต้องเป็นพนักงานถึงจะออกไปเปิดได้นะคะไม่ให้รปภ.หรือแม่บ้านไปเปิดประตู แล้วก็ช่วงเย็นหลังปิดทำการก็เหมือนกันก็ต้องล็อกทุกครั้งที่มีพนักงานปิดล็อกกุญแจเข้าออกอันนี้ต้องช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตามันอาจจะมีการละเลยเพราะว่าอย่างบางทีเราทำธุระอย่างอื่นอยู่เราอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันยังไม่ได้ล็อกประตูแต่อันนี้ต้องช่วยกันดูนะคะ
ครับผม ได้
ก็ทั้งหมดเนี่ยมี6หัวข้อ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้กล้อง CCTV ถ้าเราทำไม่ถูกต้อง พอ CCTV แจ้งมาเนี่ยเขาจะหักคะแนนในหมวดต่างๆสมมติว่า เราลืมเอกสารวางไว้ข้อที่3เนี่ยเราจะไม่ได้1คะแนนแล้วคะแนนตรงนี้จะเป็น0
อื
มันจะทำให้เราเสียคะแนนโดยที่แบบว่าไม่ควรจะเสียมันก็จะเป็นว่าสาขาเราทำผิดมันก็จะโยงไปถึงภาพรวมของเขตสัมพันธวงศ์อันเนี้ย6หัวข้อเนี้ย
ม ครับ
พี่ก็อยากให้น้องโฮมตระหนักถึงว่าเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตาม6หัวข้อนี้เพื่อที่จะไม่ให้สาขาเราโดนหักคะแนน
ครับ
เพราะว่า NPS เรามาดีแล้วอะไรที่มันเป็นคะแนนที่ได้มาง่ายๆก็ไม่อยากให้เสียคะแนนตรงนี้ไปนะคะทีนี้พี่ก็จะให้น้องโฮมทบทวน6หัวข้อให้พี่ฟังว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับข้อที่หนึ่งนะครับก็ ตอนเปิดสาขาครับเราก็ต้องมีความพร้อมที่จะแบบว่าเปิดสาขาถ้า Morning Brief ก็คือ10นาทีเท่านั้นก็คือห้ามเลยห้ามขาด
10 นาที
แล้วก็ นั่งเคาน์เตอร์นั่งเคาน์เตอร์ก่อนประมาณ15นา
5 นาที
5 นาที
เราต้องเตรียมความพร้อมก่อน
เตรียมความพร้อมเพื่อจะรับที่จะรับลูกค้าครับ
ก่อนเปิด5 นาที ค่ะ
ครับส่วนข้อสองนะครับก็เราก็จะต้องดูแล บุคลิกตัวเอง
บุคลิกภาพ
ว่าแบบโอเคหรือเปล่าทรงผม
เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องการแต่งกายเนาะ
เสื้อผ้านะใช่ครับ ใช่ ครับ
นั่งให้สง่าผ่าเผยเวลารับลูกค้าเพราะเราต้องแสดงความเป็นมืออาชีพ
ใช่
ให้ลูกค้าสัมผัสแล้วรู้สึกมั่นใจนะคะ
ครับ
ค่ะข้อที่3
ข้อที่สามก็คือเคาน์เตอร์นะครับเราจะต้องไม่วางอะไรที่เป็นข้อมูลของลูกค้าไว้เลย แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็จะต้องคว่ำ
ความกระดาษไว้เนาะ
เอกสาร ไว้ครับผม
เราไม่ควรมีเอกสารของลูกค้าวางอยู่ในขณะที่เราให้บริการลูกค้า
ใช่ บริการท่านเอง
ค่ะข้อที่4
ข้อที่สี่ก็คือ ความสะอาดของ
โถง
โถงบริการใช่แล้วก็โต๊ะอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้องคอยเก็บคอยแบบว่าเพื่อที่จะให้แบบว่าสาขานั้นแบบว่าดูดีน่าน่าบริการใช่
โถงบริการนะเราต้องคอยสอดส่อง ดูสะอาดใช่ บางทีบัตรคิวอาจจะตกอยู่ที่โถงหนังยางหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยสอดส่องข้อที่ห้าค่ะน้องโฮม
ใช่ ข้อที่ห้าคือโต๊ะบริการนะครับ ก็จะมี การจัดวางที่เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ควรจัดวางให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เหมือนแบบถ้าเราออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ควรเอาเก้าอี้หันไปทางโต๊ะอะไรเงี้ยให้เรียบร้อย
อืม หันไปให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเหมือนก่อนกลับบ้านก็ต้องเก็บตายางใส่เก๊ะให้เรียบร้อยเพราะตายาง่
ใช
ก็คือเอกสารสำคัญอย่างหนึ่งนะเราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้อที่หกอันนี้สำคัญมาก
ข้อที่หกก็คือการปิดเปิดประตูสาขานะครับก็จะให้แค่พนักงานเท่านั้นที่จะเป็นทำการแบบเปิดปิดได้ไม่ให้รปภหรือว่าแม่บ้านเปิดนะครับ
คือสาขา แม่บ้านมาทำการเปิดเราจะต้องเปิดปิดเองนะคะ
ครับ ครับ
โอเคถ้าสมมติเรายังให้บริการอยู่แล้วลูกค้ายังอยู่ในสาขาแต่ว่ามันปิดแล้วมันเป็นเวลาที่ปิดแล้วเราก็ต้อง
ก็ต้องใช่ครับ
ออกไปล็อกประตูก่อนแล้วก็กลับมาบริการลูกค้าใหม่นะคะ
ได้ครับ
ได้แล้วก็ลูกค้าถ้าหลังเลิกการให้บริการแล้วเราก็จะไม่เปิดประตูให้ลูกค้าเข้ามาเนาะ
ครับ
ก็ต้องคุยให้ลูกค้าเข้าใจ แล้วก็ตอนนี้พี่หมีฝากถ้าเรื่องไหนที่น้องใหม่ CSO ท่านใหม่ยังไม่รู้บางอย่างพี่ยังไม่ได้สื่อสาร ถ้าน้องน้องยังไม่รู้ก็น้องผมก็ช่วยแนะนำ
ได้
หรือว่าจะบอกว่าเออน้องติดปัญหาเรื่องอะไรก็ให้มาแนะนำด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ยนะแต่ตอนนี้ก็ฝากดูข้างหน้าด้วยเวลาที่พี่ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยกับน้องๆ
ได้
CSO ก็ฝากดูด้วยนะคะ
ครับ
แล้วช่วงนี้ทำงานมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ช่วงนี้อาจจะลูกค้าเยอะนิดนึงแต่ เราก็ต้องมีความรอบคอบเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยใช่
เพิ่มขึ้น อ๋อตอนนี้โฮมก็เป็นพี่เลี้ยงแล้วนะสามารถ
ใช่
นะต้องเป็นพี่เลี้ยงน้องมุกแล้วนะมีอะไรก็ช่วยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ภาษาบริการเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
และที่สำคัญก็คือคะแนน NPS ต้องขอลูกค้าทุกครั้งที่เราให้บริการนะอันนี้พี่หมีฝากไว้
ได้
มีอะไรสงสัยอยากถามพี่ไหมคะ
ไม่มีราคา
ไม่มีแล้วเนาะเหนื่อยแล้วนะวันนี้ดูเหนื่อยแล้วงั้นเดี๋ยวให้กลับบ้านพักผ่อนนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวพี่นัดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเดือนกุมภาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องว่าเดี๋ยวพี่จะเสริมให้ว่าเรื่องอะไรจะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องในการปฏิบัติงาน
ได้ ได้
นะวันนี้ขอบคุณน้องโฮมมากเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ